เตรียมตัวให้พร้อม ฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกำลังจะลงสนามในศึกใหญ่ Asian Youth Games 2025 ที่บาห์เรน นี่คือข่าวดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยทุกคน เพราะทีมชาติชุดนี้ได้ทำการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายกับทีมสวนสุนันทาอินสปายที่สปอร์ตเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกสำคัญนี้ ภายใต้การนำทีมของโค้ชชาวสเปนมากฝีมือเอลอย อลอนโซทีมฟุตซอล U16 ของเราได้รับแข้งอย่างเข้มข้น เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ที่อาคาร FA Thailand การอุ่นเครื่องครั้งนี้จัดขึ้นแบบไม่เปิดเผยข้อมูล เพื่อให้ทีมได้ทดลองแท็กติกและเสริมสร้างความเข้าใจในทีมอย่างเต็มที่ ในการแข่งขัน Asian Youth Games 2025 ที่บาห์เรน ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 ตุลาคม 2568 นี้ มีตั๋วเพียง 2 ใบเท่านั้นที่จะพา 2 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันยูธโอลิมปิกเกม 2026 ที่ประเทศเซเนกัล ดังนั้นการแข่งขันครั้งนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด การแข่งขันอุ่นเครื่องครั้งนี้ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญมากมายอาทิ บิ๊กป๋อม อดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นายอนุสรณ์ทิมงา บอสปืน บัญชาหุ่นไทย และนายกฤษดาสัจกุลที่ได้มาร่วมชมเกม พร้อมให้กำลังใจและคำแนะนำแก่น้องๆนักกีฬา แล้วอะไรคือความพิเศษ ทีมฟุตซอล U16 ของเราจะรวมพลกันในวันที่ 20 ตุลาคม เวลา 23 นาฬิกาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อออกเดินทางสู่บาห์เรนเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันที่รออยู่ มาดูโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยกันเลย รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 วันที่ 24 ตุลาคม 2568 พบซาอุดีอาระเบียเวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 วันที่ 25 ตุลาคม 2568 พบคีร์กิสถานเวลา 19 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 วันที่ 27 ตุลาคม 2568 พบอิหร่านเวลา 0 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย คืนวันที่ 26 ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบรองชนะเลิศ วันที่ 28 ตุลาคม 2568 แชมป์กลุ่ม B vs รองแชมป์กลุ่ม A เวลา 20 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ แชมป์กลุ่ม A vs รองแชมป์กลุ่ม B เวลา 23 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 30 ตุลาคม 2568 แชมป์กลุ่ม B vs รองแชมป์กลุ่ม A เวลา 20 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ แชมป์กลุ่ม A vs รองแชมป์กลุ่ม B เวลา 23 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่อยากชมการแข่งขันแบบสดๆ ห้ามพลาด สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน 12TH Club เท่านั้น ดาวน์โหลดแอปได้ที่นี่ แล้วคุณคิดว่าอย่างไร ทีมชาติไทย U16 ของเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในศึก Asian Youth Games 2025 มาร่วมแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจพวกเขากันเถอะ อย่าลืมติดตามข่าวสารและอัปเดตต่างๆ ได้ที่นี่ ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจ เติร์กเมนิสถาน ไม่แพ้แต่ไม่พอเจ้า เนปาล 0-0 ร่วงบอลหญิง U17 ทีมแรก สันติภาพ เผยหลังได้ลงช่วยทัพ ช้างศึก ยันโค้ชให้ลงตรงไหนก็พร้อมเล่น โค้ชชวัง เตรียมวางแผนต่อเนื่องหลัง ช้างศึก U23 เดินทางถึงไทย